อาซีให้อาซีให้ยูมาจะได้ยาที่นาจังอาซีให้อาซีให้ยูมาจะได้ยาที่นาจังทั้งกายใจเลยไปให้กับความจังไรทุกวันขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจแล้วใครจะว่าอะไรน้องสาวคนนี้แม่มันได้ถึงบ้านเมื่อใดมึงสู่ความเป็นอีน้องจังไร
ทุ่มเท
ตกเย็นฉันรีบมาเป็นสภาในทันที มีโค้กในตู้เย็นฉันขอกับเปียกหน่อยได้มาเล่นเกมที่คุ้นเคยดองเอาไว้นับ10 ปี ไม่เคยมีปัญหาพอดีนาจังนั้นเก่ง สวยมันน่าดอกไม้ทุกทีนั้นทุกครั้งที่ใครได้ชม ดอกไม้ที่พลิ้วไหวตามสายลมทุกที่ที่มอง เด็กสาวที่งดงามใครใครนั้นก็อิจฉาพอกลับบ้านมาก็จะเป็นเห็นชินและนะได้เวลาเปลี่ยนเป็นอีกคนแล้วจะนอนกินไปกินมาเล่นเกมไม่ต้องไปแคร์สนเรื่องใดขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจแล้วใครจะว่าอะไรพี่ชายแม่งซอยต้องมาเล่นดูน้องคนนี้ทำใจทำใจก็ไม่เป็นไรนานๆทีเธอก็ทำให้ฉันได้เห็นด้านน่ารักของเธอทำให้ฉันรักเธอขึ้นอี
I see ให้ I see ให้
กยูมาจะนายาลีนาจ้าอาซีให้อาซีให้ยูมาจะนายาลีนาจ้าเย้ ให้อาชีไหม